สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูฝนจะพานักเรียนมาทำความรู้จักกับพี่เสี่ยวหลง พี่เสี่ยวหลงจะมาสอนคำทักทายในภาษาจีนให้กับเด็กๆนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำศัพท์น่ารู้วันนี้ คำแรก หนีห่าว หนีห่าว สวัสดี คำต่อมา หนินห่าว หนินห่าว สวัสดี คำนี้เราจะใช้กับผู้ที่อาวุโสกว่า เช่น คุณพ่อ คุณแม่ คุณครู เป็นต้น ต่อมาคำว่า เจ้าอัน เจ้าอัน แปลว่า อรุณสวัสดิ์ ต่อไปคำว่า เจ้าช่างเห่า เจ้าช่างเห่า สวัสดีตอนเช้า พร้อมที่จะเรียนรู้คำต่อไปกันหรือยังคะ คำต่อไปคำว่า หวานอัน หวานอัน ราตรีสวัสดิ์ น้องๆลองพูดตามนะคะ คำว่า หวานอัน หวานอัน ราตรีสวัสดิ์ คำต่อไปคำว่า หวานช่างเห่า หวานช่างเห่า สวัสดีตอนเย็น น้องๆลองพูดตามนะคะ คำว่า หวานช่างเห่า หวานช่างเห่า สวัสดีตอนเย็น คำต่อไปนักเรียนมักจะใช้ในห้องเรียน เคยได้ยินกันบ้างหรือเปล่าคะ คำนี้คำว่าเหล่าชื่อเห่า เหล่าชื่อเห่า สวัสดีคุณครู นักเรียนลองพูดตามนะคะ คำว่าเหล่าชื่อเห่า เหล่าชื่อเห่า สวัสดีคุณครู เป็นยังไงกันบ้างคะ คำศัพท์ทั้งเจ็ดคำยากไหมเอ่ย ถ้าไม่ยากพร้อมที่จะไปเรียนส่วนต่อไปหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ พี่เสี่ยวหลงจะชวนน้องๆมาฝึกออกเสียงกันค่ะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าอะไร น้องๆจำได้ไหมเอ่ย อ่า ถูกต้องค่ะ คำนี้ออกเสียงว่าหนีห่าว หนีห่าว แปลว่าอะไรล่ะคะ จำได้ไหมคะ อ่า ถูกต้อง แปลว่า สวัสดี น้องๆลองฝึกออกเสียงอีกครั้งนะคะหนีห่าว หนีห่าว สวัสดี พร้อมจะไปคำต่อไปหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำต่อไปคำว่า您好您好您好แปลว่า สวัสดี เราใช้คำว่า您好กับใครนะคะน้องๆ น้องๆยังจำได้ไหมคะอ่าถูกต้องเราใช้กับผู้ที่อาวุโสกว่า เช่น คุณพ่อ คุณแม่ คุณครู หรือคุณลุงคุณป้า ไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าอะไรคะน้องๆ ยังจำได้ไหมคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าเหล่าชื่อเฮาเหล่าชื่อเฮาน้องๆลองออกเสียงนะคะเหล่าชื่อเฮาแปลว่าอะไรคะจำได้ไหมคะอ่าถูกต้อง สวัสดีคุณครูเหล่าชื่อเฮาสวัสดีคุณครู น้องๆอย่าลืมไปฝึกออกเสียงกันนะคะ น้องๆชอบเขียนภาษาจีนกันไหมคะ พี่เสี่ยวหลงจะชวนน้องๆมาฝึกเขียนภาษาจีนกันค่ะ ดูนะคะคำแรกคำว่าหนีหนีตัวนี้แยกมาจากคำว่าหนีเห่า ดูนะคะคำว่าหนีตัวนี้ยังแปลว่าคุณ เธอ น้องๆลองสังเกตดูนะคะ จะเป็นการเขียนตามภาษาจีน จะลากจากด้านบนลงด้านล่าง และขีดทีละหนึ่งขีด น้องๆลองสังเกตดูและทายสิคะว่าคำนี้มีทั้งหมดกี่ขีด เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ คำนี้มีทั้งหมดเจ็ดขีดค่ะ น้องๆลองดูนะคะ ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้า ขีดที่หก และขีดที่เจ็ดค่ะ เห็นไหมคะ ยากไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองดูคำต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปมาดูกันเลยค่ะ คำต่อไปคำว่า how how ที่แปลว่า ดี คำนี้น้องๆลองสังเกตดูสิคะ ว่ามีทั้งหมดจำนวนกี่ขีดคะ มาดูเฉลยกันเลยค่ะ คำนี้มีทั้งหมดหกขีดค่ะ ดูนะคะ ขีดแรกลากจากบนลงล่าง ขีดที่สองลากจากข้างบนลงข้างล่างเช่นกันค่ะ ตวัดไปด้านซ้ายเล็กน้อย ขีดที่สามลากจากซ้ายไปขวา ขีดที่สี่ลากจากซ้ายไปขวาตวัดลงเล็กน้อย ขีดที่ห้าลากจากบนลงล่างตวัดขึ้นเล็กน้อย และขีดที่หกลากจากซ้ายไปขวา น้องๆลองฝึกเขียนกันดูนะคะ ถ้าน้องๆอยากเขียนให้ถูกต้องและสวยงามเหมือนเจ้าของภาษา น้องๆควรฝึกเขียนอย่างสม่ำเสมอ และเขียนให้ถูกต้องตามลำดับขีดด้วยค่ะ เราเรียนกันมาจะมีทั้งการอ่าน การพูด และการเขียน ต่อไปเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปฝึกทบทวนความจำกันสักหน่อย พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ พี่เสี่ยวหลงชวนน้องๆมาเล่นเกมทายคำศัพท์ โดยน้องๆต้องบอกคำอ่าน และคำแปลของคำศัพท์ต่อไปนี้ให้ถูกต้อง พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง หนีห่าว แปลว่า สวัสดี ข้อที่สอง จ่าวอัน อรุณสวัสดิ์ ข้อที่สาม เหล่าชื่อห่าว เหล่าชื่อห่าว สวัสดีคุณครู มีน้องๆท่านใดที่ตอบถูกหมดเลยบ้างคะ เก่งมากค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว อย่าลืมรับชมในคลิปต่อไป 再见。